ถามว่าสามสิบบาทนี้จะทำยังไงให้ได้ เงินผลตอบแทนมากที่สุดภายในอาทิตย์เดียว พี่ให้เวลาทุกคนไปคิด แล้วเดี๋ยว ประชุมบอร์ดวันจันทร์น่ะ ให้ present คนละสามนาที
ไหนๆก็จะพรุ่งนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกาแล้วคะ ดวงดีได้ดวงร้ายเสีย เอาไปลงทุนเล่นหวย
ซื้อหวยใต้ดิน
มีเงิน สามสิบ บาทนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มันจะมีจับหยีกี หวยลาว เราจะมาลุ้นกันค่ะ เผื่อจะโชคดี โป๊ะ
มีแค่สามสิบบาท
<laughs>
เอาไปแทงเอโลก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าค่าตอบแทนมันน้อย
วิธีคือคนส่วนใหญ่มักจะมองจากสิ่งที่มีอยู่ว่าจะทำยังไง โดยที่ไม่ได้มองว่าควรจะต้องทำยังไง แต่ไปมองถึงข้อจำกัด ของตัวเองว่ามีอยู่สามสิบบาทกับเวลาที่จำกัดสัปดาห์เดียว ก็เลยคิดอะไรไม่ได้นอกจากเล่นหวย เพราะว่าไปคิดถึงสิ่งที่มีอยู่ แต่ไม่คิดถึงสิ่งที่ควรจะทำแล้วไม่คิดถึงว่า มันมีโอกาสอะไรบ้าง ครูถามนักเรียนคำถามคล้ายๆนี่แหละน้องนักเรียนก็ไปต่อคิว ก็ไป ไปไปช่วยกันต่อคิว เพื่อที่แล้วก็เพราะว่าเวลามันคิวมันยาวใช่ไหมก็ไปยืนรับจ้างต่อคิว เออเห็นไหมเขาไม่ใช้เงินเลยสักบาทเดียวนะครับเขารับจ้างต่อคิวก็ได้ผลตอบแทนมาเยอะเหมือนกันเพราะว่ารับจ้างต่อคิว หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็เอาฟันเล่รถอะครับแล้วให้บริจาคเท่าไหร่ก็ได้ ก็แปลว่านักเรียนสองสองกลุ่มนี้ไม่ได้ใช้คิดไม่ได้ใช้เงินเลย ไม่ได้คิดไม่ได้เช็คถึงข้อจำกัดเลย ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่มันเก่งมาก อันนี้คิดถึงความเป็นไปได้เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนะวันที่ เอ็กคอม เนี่ยคุณจะได้มา present กับพี่หนึ่งใช่ไหม มันมีคนที่อยาก present กับพี่หนึ่งมันมีคนพวกบริษัทที่ที่แม่งอยากมาเจอพี่หนึ่งอยากมา present ขายของให้พี่หนึ่งอ่ะก็เอาเวลาสามนาทีที่จะ present เนี่ยพี่หนึ่งวันจันทร์มึงเอาเวลาไปขายเลยครับเนี่ยขายได้ล้านห้าอย่างนี้ ผลตอบแทนจากสามจากสามสิบบาทไปเป็นล้านห้าภายในอาทิตย์เดียวเห็นไหม เวลาเวลาคิดนะครับอย่าคิดถึงข้อจำกัดให้คิดถึงความเป็นไปได้ดิวะ รวยกว่าย่อมดีกว่าครับเดี๋ยววันนี้ป๋าตอนนี้ไปเปย์เด็กนะ